กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงป้าแต๋นกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับมี เอฟ ซี ใจบุญใจดีใจป้ำนะครับ สั่งจักรยานจำนวนหลายคันให้กับทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับ ไว้ใช้ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในหมู่บ้านกกอก ซึ่งทางป้าแต๋นและช่องเมเดนะครับก็ได้เดินทางไปที่สกลนครนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อจักรยาน ทางป้าแต๋นก็ได้บอกนะครับว่าทำไมถึงต้องซื้อจักรยานนะครับ ด้วยเจตนาของป้าแต๋นนะครับ อยากให้ทุกคนที่มาบ้านกกอกได้ออกกำลังกายนะครับ และสามารถขี่จักรยานชมวิวต่างๆได้นะครับ และป้าแต๋นนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ที่ชื่อป้านกน้อยนะครับ จากจังหวัดพิษณุโลก คนที่เคยส่งพระพุทธชินราชมาให้ลุงพลนะครับ ว่าถ้าแถวนั้นมีจักรยานก็ดีนะ เพราะวิวดีและสวยงาม ทาง เอฟ ซี ป้านกน้อยนะครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้ซื้อจักรยานเลย จะได้มีกิจกรรมภายในหมู่บ้าน ให้นักท่องเที่ยว เวลา เอฟ ซี มาเที่ยวก็จะได้มีกิจกรรมหลายอย่าง เพราะแถวนั้นเนี่ยก็จะมีวัดให้ไปทำบุญด้วย ซึ่งก็จะมีกิจกรรมให้ เอฟ ซี ได้ทำกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งปกติก็จะมีกลุ่มปั่นจักรยานเนี่ยมาปั่นตามภูเขาอยู่บ่อยๆ ซึ่งป้าแต๋นก็บอกนะครับว่าเราจะเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ดีของทางลุงพลและป้าแต๋นและเหล่ายูทูบเบอร์นะครับ ที่จะช่วยกันพัฒนาชุมชนและพัฒนาหมู่บ้านกกอกให้เจริญยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับในหมู่บ้านก็จะมีโฮมสเตย์นะครับ เยอะขึ้น มีร้านอาหาร และเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีจุดชมวิวนะครับ มีศาลเจ้าแม่ตะเคียน องค์พ่อปู่พญานาคปาริจิตนคราชนะครับ วัดวาอารามหลายแห่งนะครับ ภายในหมู่บ้าน ซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิดหมดไปนะครับ เอฟ ซี และคนที่สนใจก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้เยอะๆเลย ซึ่งเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ต้องคอยติดตามความคืบหน้าของหมู่บ้านกกอกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ